หลังจากคลิปที่แล้วเราแนะนำคำถามทบทวนตัวเองเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะสูงวัยใจแซ่บอยากชวนทุกคนมาต้อนรับปีใหม่ ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่กันนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสูงวัยใจแซ่บทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ได้พบกับสิ่งที่ดีในทุกวันใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเราเอาแต่คิดอยากเพียงอย่างเดียว ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมอย่างที่ผ่านมาในทุกวัน ทุกอย่างก็คงจะเหมือนเดิม เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นเดิมค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ เรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่เคยกันดีกว่า เริ่มจาก หนึ่ง ทบทวนตัวเอง ให้ลองคิดย้อนดูว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ และเป้าหมายนั้นทำสำเร็จไปแล้วหรือยังนะคะ มีเรื่องไหนที่เราคิดว่าเป็นความผิดพลาด ที่เราทำให้ตัวเองหรือว่าคนอื่นเดือดร้อนไหม ถึงจะแก้ไขไม่ได้ แต่สามารถนำความผิดพลาดนั้นมาเป็นประสบการณ์ชีวิต เพื่อที่จะได้ไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกค่ะ สอง ใจเย็นๆ ใช้สติมากขึ้น ลองนึกย้อนดูสิคะว่าเราเป็นคนแบบไหน ใจร้อน ขี้หงุดหงิดหรือเปล่า แล้วเราจะเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีสติได้อย่างไรนะคะ เริ่มจากลองตั้งใจจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า สิ่งที่อยากทำ โดยไม่มีอารมณ์มาสอดแทรก เวลาทำงานหรือว่าตั้งใจทำอะไรนะคะ ให้มุ่งอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างมีสมาธิ ตัดสิ่งรบกวนรอบข้างหรือแม้แต่เวลาที่เราใช้โซเชียลมีเดียก็ให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนจะคอมเมนต์หรือว่าแชร์ หมั่นฝึกให้มากและฝึกให้บ่อย สมองของเราก็จะเกิดความจำแบบใหม่ มีเซลล์สมองใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีศักยภาพในการคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ สาม ตัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตไปบ้าง ลองทบทวนดูว่ามีใครบ้างที่มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้เราตลอดเวลานะคะ หรือเพื่อนคนไหนที่เวลาที่เขามีความสุขก็ไม่เคยโผล่หน้ามาหาเราเลยค่ะ แต่พอมีปัญหาเมื่อไหร่นะคะ กลับนึกถึงเราอยากให้เราช่วย คนประเภทนี้ถ้าออกห่างได้ชีวิตก็น่าจะดีขึ้น คิดไว้แค่ว่าชีวิตคนเราทุกคนนะคะ มีเวลาอยู่แค่ สองหมื่น กว่าวัน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ดีให้กับตัวเองดีกว่าค่ะ สี่ เชื่อมั่นในตัวเองและกล้าตัดสินใจด้วยตัวเองให้มากขึ้น เรารู้ดีกว่าใครค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำ ปีใหม่นี้ลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วเริ่มลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาด เพราะถึงแม้ว่าเราจะทำไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำแล้ว ทำให้เราได้ประสบการณ์ ได้รู้จักปัญหาที่เกิดขึ้น และรู้ว่าจะต้องรับมืออย่างไร จนทำให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นค่ะ ห้า ให้อภัยแล้วก็แบ่งปันนะคะ ใครที่เคยมีปัญหากับคนอื่นจนคิดว่าชาตินี้เนี่ยจะไม่ไปเผาผีคนคนนี้แน่นอน ลองปรับความคิดใหม่ค่ะ มาเริ่มต้นปีใหม่กับการเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้น และบอกกับตัวเองไว้เสมอว่าเราไม่ควรเสียเวลาไปกับการโกรธหรือว่าเครียดแค้นใครนะคะ เพราะสิ่งที่เราควรทำก็คือหาความสุขใส่ตัวเองให้มากๆค่ะ และเมื่อมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะคะ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ หก ใช้เวลาไปกับเรื่องไร้สาระให้น้อยลง ในโลกโซเชียลทุกวันนี้มีเรื่องดราม่า เรื่องไร้สาระ ข่าวปลอมเต็มไปหมดค่ะ ถ้าเราใช้เวลากับโลกออนไลน์มากๆ เราจะเผลอเสพเรื่องเครียดๆเข้าไปแบบไม่รู้ตัวนะคะ แต่จะให้เลิกเล่นไปเลยก็คงจะไม่ได้ เพราะสังคมเรายังติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลมีเดียเป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่เราต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าอย่าไปใช้เวลากับมันมากเกินไป เพราะนอกจากจะเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวแล้วนะคะ ยังจะทำให้เราเป็นคนสมาธิสั้น สายตาเสีย และเกิดอาการปวดแขนเนื่องจากการใช้กล้ามเนื้อมากเกินไป หากเรามีเวลาว่างนะคะ ลองออกไปท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติจะดีกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราได้รีเฟรชตัวเอง และรู้สึกสมองปลอดโปร่งขึ้น เผลอๆนะคะ อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงานด้วยค่ะ เจ็ด ตั้งเป้าหมายและลงมือทำอย่างมีวินัย หลายคนนะคะมักจะเอาฤกษ์เอาชัยด้วยการตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ และทำไม่สำเร็จ ดังนั้นใครที่ยังไม่เคยลองทำ อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายใหญ่จนเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นผ่านไปสักพักเราจะรู้สึกท้อ ว่ายังทำเป้าหมายใหญ่ๆไม่สำเร็จสักทีนะคะ ลองมาตั้งเป้าหมายเล็กๆกันก่อนค่ะ เช่น ถ้าอยากจะลดน้ำหนักสัก ห้า กิโล เราก็จะแบ่งเป้าหมายไว้เลยว่าทุกๆสองเดือนเราจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ หนึ่ง กิโล จากนั้นก็ลงมือทำอย่างมีวินัย จนสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ แปด ออกจากกรอบเดิมแล้วทำตามความฝันตัวเอง เมื่ออายุเรามากขึ้นนะคะ คนเรามักจะเลิกฝันหรือว่าทิ้งความฝันไปเลยค่ะ เพราะด้วยปัจจัยหลายอย่างเช่น เป็นผู้สูงอายุที่ยังต้องทำงานอยู่หรือว่าต้องเลี้ยงลูกหลาน พอมีเวลาว่างก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ จนไม่อยากจะทำอะไรแล้ว นอกจากขอพักสมองจากงาน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเลยต้องทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะให้ได้เงินมานะคะ จนทำให้ต้องทิ้งความฝันของตัวเองไปค่ะ ลองปรับความคิดใหม่และถ้าหากคุณมีความฝันนะคะ อย่าทิ้งฝันนั้น ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามให้ลุกขึ้นมาแล้วทำตามความฝันนั้นให้สำเร็จค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ให้ดีขึ้น ทั้งหมดที่บอกมานี้เราสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้และทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำจนเป็นนิสัย จึงจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลง หวังว่าปีใหม่นี้เพื่อนๆพี่ๆชาวสูงวัยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ